เองก็ปล่อยเพื่อนเล่นบ้างสุภาพ
งั้นขอสนับไปรัวนะผมขอสนับไป
รัวได้ไปรัวได้แต่มึงจะโดนเพื่อน
พี่จุกพี่จุกพี่จุกเดี๋ยวมาสนับบวก5รัวรัวให้ดูนะพี่จุก
เอาดิ
ใช่ รัวให้ดู
เนี่ยของมึงอ่ะ
กะลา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 ก
กะลากะลากะลาก
ะลากะลารีรอเฉย
ต้องหน่อยคำมาโชว์กูบุกปอบาง
เปลี่ยนแมปเปลี่ยนแมปเปลี่ยนแมป
กดเหล็กเข้า JK หน้าเหมือนกอลัม
พี่มันยังไม่ไปเลยใจเย็น
เอ้ยเบสบ้านตุ้มตามมึงบัฟมันดีว่าฝ่ามือได้เท่าพวกกูเปล่ามึงบัฟมันดิ
สวยสวยกูว่าในเมืองนี้ไม่มีใครฟาร์มเท่าพวกมึงแล้ว
ผมใส่มันไปแล้ว
มึงเอามันดิ
มันเรื่องฟาร์ม
ไอ้เหี้ยอยู่
เรื่องฟาร์ม
แค่นี้หรอ
เรื่องฟาร์มกูให้มึงที่หนึ่งเลย ใจเอ้า
ตรงเอง
ตายไม่ร้อง
ตายแล้ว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 
ไม่ตายอย่างไว
เข้าโรงพยาบาลด้วยนะเข้าหน้าโรงพยาบาลด้วยนะ
มันขึ้นรถไปมันขึ้นรถไป
ไปส่งกระลาดไปส่งกระลาด
เร็วสวย
เฮ้ยหลังโรงพยาบาลเอ้ย
สวยเร็ว
ไอ้รถถังไอ้รถถังอยู่หลังโรงพยาบาล
ถัง
กลางนะ
ถังขี้
ถังขี้อ่ะมันเนี่ยมันแอบวิ่งมาเนี่ย
กลางนะ
ไหนอยากรู้เนี่ย
ในโรงพยาบาล
ไหนอยู่ไหนวะพี่เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังโรงพยาบาล
เอ้ยแบ่งมาหลังโรงพยาบาลหน่อยเพื่อนกระการเยอะเกินไปหลังโรงพยาบาลหน่อย
ไปกำลังไปหลังโรงพยาบาล
โอเค
มาลงแล้วน่ะไอหัวเร่งน่ะเอานะ
โรงพยาบาลสองตัวเฮ้ยเอาทิ้งไว้คนเดียวเลยไง
เอ้ยวิ่งใหญ่เลยเฮ้ย
กระลาดกลางไป
ไปล่างมันแล้ว
ตามไปเลยตุ้มตามไปเลย
บ้านหรือหน้าโรงพยาบาลนะพี่ปั๊ก
หลังโรงพยาบาล
กบเขียว
หลังหรือหน้าป้าหลังหรือหน้า
หน้าหลังแล้วหน้า
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยสองวิถึง
ขวานสับเลย
โอ้โห
ลองรถหน่อยออน
ตายอีกแล้วอีนี่ตายอีกแล้ว
เฮ้ยเขาชุบไงพี่เอาเขาชุบ
อีนี่มึงจะเมื่อไหร่จะเลิกฟรีเนี่ยอีสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไป
มันป่ะพี่เนี่ยกบทองทอง
มันมีกบเขียวอ่ะ
เร็วๆมานี่ดิมานี่ดิมันมีตำรวจ
ตอนเรากูตาย
ตัวนึงไปไหนวะทำไมเห็นแต่หัวต้มนี่ตัวเดียว
ใครทำตอรอวะ
มึงชกอีสัตว์นี่ไม่ให้กูค้อนบ้องหูเลย กูอยากถอนงอกมันให้อยู่เนี่ยเออ
ขี้แกได้ขี้แกได้
กูสงสารตอรอ
แย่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 พูดเป็นสองสามคำไอ้เหี้ยเนี่ย
ตีมันหายไปตัวนึงนี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยตลกเอ้ย
ขอโทษคุยอะไรมึงไอ้ติ๋มไอ้เหี้ย
ขี้แขนขี้แขน
ขอโทษคุยอะไร
ขี้แขนขี้แขนคุยอะไรอ่ะมึงเป็นเหี้ยอะไร
ขี้แขนนะขี้แขนนะขี้แขนนะ
ไอ้เหี้ยติ๋มเป็นคุยอะไรขอโทษคุยอะไรมึง
ปากมึงว่าทางซ้ายแปลกๆปะหันมาเลี้ยวซ้ายอ่ะ
มึงตัวเมมเลยนี่แม่
เมมนี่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 
ขี้แขนนะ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 
โอเคทางหลัง
กุยเลยกุยเลยขี้แขนกุยเลยกุยเลยขี้แขนนะ
กี่แขนกี่แขนอย่างไรวะ
นั่งเมมปากสั่นไอ้เหี้ยตรง
นั่งขาสั่นแล้วฟอร์มยิ้มอ่ะ
กูจุ๊บไปนั่งอ่ะ
ล่างมันซัดตรงสะพานไม่ให้ตัด
ไอ้เหี้ย
ตัดง่าย
แป้งมึงใส่หน้ากากหน่อยก็ได้นะเดี๋ยวตำรวจมันจะเอา
กูจุ๊บแม่งรอเลย
เย่เย่เย่
กูจุ๊บแม่งรอเลย
เออเออ
ยิงมึงวิ่งขับแบบไหนยาไป
เออ
ขี้แขนนะขี้แขนนะขี้แขนนะ
ชุบไหมเป็ดชุบละเป็ดชุบละล็อกรถด้วยนะล็อกรถด้วยนะ
ตำรวจมันเกิดแล้วนะตำรวจมันเกิดแล้วนะ
แฟง
พอ
เฮ้ยตำรวจ
ตลอดเกิดแล้วนะ
ไม่ใส่หน้ากาก
ตลอดเกิดแล้วนะ
ไอ้แฟงออกไปก่อนไอ้แฟงออกไปก่อนดิ
มันมีตาข้างหลังนะกูบอกเลย
ตลอมันลุกแล้วนะ
เขาวอนะเขาวอนะวอก่อนนะ
วออะไรมันเอ๋ออะไรกูปาดข้างหลัง
มันมีตาข้างหลังไอ้เหี้ยตำรวจ
ข้างหลัง
ตลอมันลุกแล้วนะมันถือลูกซองแล้วมาแล้วมาสองมาสองตลอมาสอง
ตามหามึงเลย
ติดเวลาคุก
ตลอเติมสองตลอเติมสอง
โทษครับ ไปได้กลิ่นน้ำหอมมึงอะ
ไอ้เหี้ยแมปกาลาดกลางตลอเติมสามตลอเติมสามแล้ว
ดีนี่มันเป็นอะไรที่ขึ้นมา ได้เพื่อนใหม่พี่
พี่ปักเกอร์มีคนรอช่วยไหมเนี่ย
มีครับมี
เฮ้ยมันออกหลัง
ทำไมรถกูติดไฟเอาเฮ้ย
ข้างหลังไปเลย
หน้าใครมีเรื่อง
ลงไปแล้วไปเลยตามลงข้างหลังแล้วน้องชาย
ได้รออยู่พี่รออยู่
อันนี้คือเขตโรงพยาบาลไหมเนี่ย
เพื่อนผมเลยพี่เพื่อนผม
ฟุตบาทเหมือนกัน
หมอรออยู่ไหนพี่ป้าแก่นะ
ฟุตบาทตรงนี้เลยเหรอ
รอตาย
พี่ไม่ตีหรอก
ยันตรงเนี้ยยันฟุตบาทเนี่ย
ตรงรถผมเลยใช่ไหม
เห็นเพื่อนผมว่า
โอ้โหอย่างไกลอ่ะ
หมอแม่งวิ่งตามกู24อ่ะพี่
ไม่อยากใคร
ซอกตึกแม่งยังแบ็คลิสอ่ะไอ้เหี้ย
ทำไมตรงไหนวะน่ะ
บาร์พี่
หลังโรงพยาบาล
มันเป็นอะไรอ่ะ
มันเมื่อ
เมื่อวานพี่เดินนำมาก่อนก็ได้พี่
ใช่ไม่ถูกตรงนั้นไม่ได้
ถ่ายกับลิงเลยพี่
แล้วจะงอมไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยพี่ดูดิ
มึงไม่โคตร
อะไรวะ
มึงดูมาถ่ายรูปดิโคตรฮา
ตัวตลกไหวไหมเนี่ยเฮ้ย
ตัวหนีหลังโรงพยาบาลเฮ้ยตัวหนีหลังโรงพยาบาลเฮ้ย
แกล้งบ้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันบ้า
แกล้งบ้าไปแล้ว
มันบ้าแล้วไอ้เหี้ย
มันจะหนีนอนแต่โดนเจอไง
ดูสภาพมันเดียวบอก
นี่มึงลุกไปเลยนี่บ่าไม่สนใจอะไรเลยนี่บ่า
ก็เม่อเลยเหรอวะ
ปล่อยจอยแล้ว
ไอ้เหี้ยรถถังปะเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ใช่รถถังปะเนี่ย
เอ้ยมึงทำควยอะไรวะมึงจะไปไหนของมึงวะเดี๋ยวกูบ้องหูหน่อยไหนไหนขอบ้องหูเฮ้ยกดบ้อง
รับไม่ได้หรอมึงรับไม่ได้หรอไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้คุยไอ้เหี้ยสบายไอ้เหี้ยใต้ตีนไอ้เหี้ย
มึงจะอีโมเพื่อนกูมึงยังทำไม่ได้อะมือมึงสั่น
รับไม่ได้หรอไอ้เหี้ย
มือมึงสั่นเหรอวะเรื่องนี้ถึงหูพี่ดักขี้เขารับไม่ได้นะเว้ย
เมื่อกี้มันเป็นปฏิกิริยาต่อ
เดี๋ยวเขาไล่มึงออกแก๊งนะน้องชาย
ปฏิกิริยาเต้นสะดุ้ง
เฮียเฮีย
เดี๋ยวเขาไล่มึงออกแก๊งนะเว้ยไม่มีผล
เฮ้ยไม่เนี่ย
อะไรนะ
โตไปทำอะไรของมาปะวะ
โรงพยาบาลหนึ่ง
เดี๋ยวเขามาโชว์
มันวิ่งกลับมาละไอ้ปะบูวิ่งไปละ
ไปวิ่งไปไหน
ยิงอยู่ข้างหน้า3 ตัวแล้ว
ต้องมีสี่เว้ยผู้หญิงอีกตัวหนึ่ง
เอามาน้อง
พัดช่วยพี่จุกหน่อย
ได้พี่จุกคอมโบนะพี่จุกอ้าว
อ้าวตายคาตีนเลย <laughs> มันตายคาตีนเลย
มันเดินเตะตายคงตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงนิ่มจังวะ
เก็บได้ครับเก็บได้ครับ
อ้าวใช้แฟชั่นวางอาวุธไม่ได้นะครับอย่าตอนเราทำไงหนาที่นี่อ่ะที่นี่ต้องทำไงครับนี่ถ้าใช้แฟชั่นวางอาวุธไม่ได้เลยครับตลอดครับ
บ้าแล้วไอ้เดี๋ยวมันบ้าไปแล้ววะแม่งยืนแบบให้พวกเราวนอยู่กันอะ
คันเจ้าบ่มีไหมก็อยากให้เจ้ามาเกี่ยง
คนอื่นเป็นไงบ้าง
หน้าโรงพยาบาลตายหาหมด
ฮะ
หน้าโรงพยาบาลมันตายหาหมดละ
เอ้า
ผู้หญิงไปไหนอ่ะตัวผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงไปไหนอะหลังโรงพยาบาลอยู่ปะน่ะ
เข้าไปดูข้างในโรงพยาบาล
เอ้ยพี่จุกสุด
สุดสุดลีให้ลีให้จุกจุกจุกลีให้อะไรเงี้ย
ครับรีให้ครับ
รู้ไหมว่าตอนเราพูดว่าอะไรมันบอกว่ามาช่วยผมหน่อยผมคนเดียวไม่ไหวมันพูดอย่างเงี้ย
ใส่
ก็โดนจุกปาดเลยอะ
คนใส่หน้ากากจกมันดีจกมันดีจกมันดีเหมาะตำรวจไม่อยู่แล้วเนี่ยจกมันดี
ไปไหนเนี่ย
จกมันดี
มีคนนึง
ไหนพี่ไม่เห็นเดี๋ยวเขาช่วย
หญิงดิ
มันชุบเข้าเขต
ไปก่อนดิแก
ไม่มากูหนีเลยเหรอไอ้สัตว์
ผู้หญิงมาแล้วพี่อีป้ามาแล้วอีป้ามาแล้ว
เฮ้ยไหนอีป้า
อีป้ามันอยู่ไหน
อีป้าอยู่หน้าโรงพยาบาลโอ้ยมันจะกระทืบผม
ไปด่าป้าอยากด่า
ไปนู่นไปนู่นไอ้นี่ไอ้นี่มันกลับหน้าโรงพยาบาลนี่
ไป
ไปอีป้าดีกว่าเอาอีป้า
ไอ้เชี่ยนี่ร้องไห้เลยมึงเปลี่ยนตัวด่าบ้าง
ใคร ใคร โอ้มึงฟรีอีกไอ้อีนี่ มึงเลิกฟรีสักทีดิไอ้โง่อีเสี่ยว
มันรัวมันรัว
แม่งนั่งเบะอีหลังโรงพยาบาลน่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยคำว่าสกอยนี่โดนปะวะ
ไม่โดนหรอก
ไม่โดนไม่โดน
โดนไหม
ใส่ไปแล้วเต็ม
มันเคยมีประเด็นนะมันเคยมีประเด็นนะคำเนี้ย
มันไม่โดนหรอก
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
อ้าวไม่ทันแล้วด่าไปแล้วอ่ะ
แบงค์นั้นเป็นสกอยมากับผู้บ่อยผู้พาสเกิร์
ผม ผมบอกมันใส่กางเกงเหมือนสกอยอ่ะกลับไปซ้อนรถมอไซค์อ่ะ
โอ้โห
ด่าดีทีนี้
เฮียก็ในเมืองมันมีมอไซค์อ่ะมึงร้องอะไรอ่ะ
เออ เด็กแว้นยังด่าได้เลยเด็กแว้น
แบงโดนใบนี่มันไม่มีเสียง
แล้วก็ด่าแล้วผมด่านี่ด้วยแม่ปลาบัวแม่ปลาบูอยู่ไหนอ่ะ
ด่าบาบูนไหมแฟง
โดนใบแดง
ไอริวาบูนไอริวาบูนไอริวาบูน
แบงโดนแดง
ริวบาบูนริวาบูน
ด่าไม่พอด่าเองด้วยเฮียสุดว่ะ
พอได้ได้เลย
อยากรู้คำเนี้ยคำว่าชะนีนี่ได้ไหม
โอ้จัดดูอ่ะก็ลอง
จัดไปเหี้ย
ผัวเงี้ยได้ปะ
จักไป
ลองดูดิ
หาแต่ละคำมาเนาะพวกมึงอะเนาะ
เยอะครับพี่เวทสวัสดีครับเฮีย
ชีวิตมึงมีไหว
อะไรเอ้ยมึงพากูไปหาหมอหมอผมขาวดิซ้ายมือ
โอ้โหมันทรงพลังใหญ่เลยมีวงแดงเก่งใหญ่เลย
พี่ข้ามกำแพงไปแล้ว
416ก็ได้พี่จุก41649พี่ เติมเลยก็ได้41649
ป้าก็จักรยานให้มันทำไม
เหี้ยโอ้มาเป็นดุ้นเลยเมื่อกี้
จักรยานมาปั๊มเลย
มึงนัวงานซอกงานซอกงานซอยนี่ต้องให้กูนะ
มันปีนขึ้นตึกไปไหนแล้วไม่รู้นะไอ้เหี้ย
มันอยู่บนตึกอย่างข้างหลังอะพี่
ลิงพี่
มันไปไหน
ไล่จับลิงมันเป็นลิง
แล้วนี่
มันล้มมันล้มมันล้ม
โดนกูกี่รอบแล้ว ฮะ หน้าส้นตีนเหี้ยโดนกูกี่รอบแล้ว
ตรงนั้นกูไม่รู้จะด่าอะไร
เหี้ยเป็นหัวหน้าภาษาละ
หนุ่มสาวมีตั้งมากมาย รักเธอที่สุด นี่ไงต่อยที
ลิงปีนตึกนี่หว่าไอ้เหี้ย
อะไรแล้วหรอ
มีอีกใช่ไหมมีอีกใช่ไหมข้างบนอ่ะมีอีกไหม
มีสามตัวพี่ทั้งหมด
ที่อยู่ในนี่ปะ
สี่ตัว
โรงพยาบาลอีกวะ
สี่ตัวมีผู้หญิงอ่ะ
เนี่ย
ผู้หญิงอะไม่รู้อยู่ไหนตอนเนี้ย
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เหลืออีกตัวเดียว
ไปส่งหมอไปส่งหมอไปส่งผู้หญิง
ส่งผู้หญิงหมอไปส่งผู้หญิงตามไปหน่อยตามไปหน่อยหมอไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
ไปไหนไปไหนไปทางไหนไปทางไหนกลางกลางร้อยอีก
กลางไหนกลางกลาง
กลางกลางกลาง
ดูทรงอย่าให้นอน
กลาง
ใครปั๊มรถหมอ
หายตัวนึงไม่เจอนะเนี่ย
อยู่หน้าโรงพยาบาล
ไม่มีหมออ่ะภาพไม่ตรง
หมอ
ตัวไอ้ตัวนั้นอยู่ไหนวะนี่
ว้าแบบหมออะ
ไอ้ตัวตลกมันอยู่นี่มันอยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ย
มาไปตรงนั้น